มุทิตาจิต แด่ครูผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีการศึกษา 2568 นางวชิรา เฉิดฉันพิพัฒน์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1 กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติส่วนตัว นางวชิรา เฉิดฉันพิพัฒน์ เกิดวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2508 มีพี่น้องรวมทั้งหมด 5 คน โดยมีคติประจำใจคือ คนที่ไม่เคยผิดพลาด จะไม่มีวันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ณ โรงเรียนพังตรุราชรังสรรค์ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนท่าม่วงราชบำรุง และจบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี ณ วิทยาลัยครูกาญจนบุรี ประวัติรับราชการ นางวชิรา เฉิดฉันพิพัฒน์ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครูในวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 ณ โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย จังหวัดกาญจนบุรี ปฏิบัติหน้าที่ถึงวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ต่อมาในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยสอนในวิชาปฐมวัย ปฏิบัติหน้าที่จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาที่ทำงานในโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรีได้ 9 ปี 3 เดือน 21 วัน และมีอายุราชการรวม 31 ปี 3 เดือน 20 วัน ประวัติรับราชการ พุทธศักราช 2537 ได้รับตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง พุทธศักราช 2546 ได้รับตำแหน่งอาจารย์สอง พุทธศักราช 2549 ได้รับตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ และพุทธศักราช 2557 ได้รับตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆร่วมงานทุกคน ท่านผู้บริหาร ท่านรอง ผู้บริหาร เพื่อนครูที่รักและน้องๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ วันนี้มีความรู้สึก เสียใจน้อยๆ จากการที่ได้อยู่ที่นี่มาเป็นเวลา 9 ปี 3 เดือน กับอีก 21 วัน และวันนี้ที่รอคอยก็มาถึง ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านรองทั้ง 4 ฝ่ายและเพื่อนร่วมงานทุกคน ประทับใจมาก อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน มีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจซึ่งกันและกัน ประทับใจมาก ได้การที่ได้มาอยู่ที่โรงเรียนนี้ก็คือมีความภาคภูมิใจ ซึ่งโรงเรียนใหญ่ใหญ่พิเศษขนาดนี้ไม่เคยอยู่มาก่อน อยู่แต่โรงเรียนชายขอบข้างนอกนะคะ ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของลูกฟ้าขาว ก็ดีใจพูดไม่ออก หลังจากนี้ก็คงจะได้กลับไปพักผ่อนดูแลตัวเอง ฝากเพื่อนพี่น้องคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลการ ถ้าได้พบเจอกันนอกสถานศึกษา ก็ทักทายกัน ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะคะ รักทุกคน ขอขอบพระคุณค่ะ
ว่า สวัสดีครับพี่วชิรา วันนี้ ผมจะได้มีโอกาสพูดถึงพี่เป็นครั้งสุดท้าย ช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเราได้ อยู่ร่วมกัน แล้วก็ทำงานด้วยกัน พี่เป็นคนหนึ่ง ที่ผมรู้จักแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจมาวันนี้ การทำงาน ในฐานะผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ผมรู้สึกใจหายบอกไม่ถูก เพราะว่าพี่วชิราก็เป็น ครูคนหนึ่ง ที่ทำงานด้วยหัวใจของความเป็นครู มีความรักและก็ปรารถนาดีกับลูกๆอนุบาลทุกๆคน อย่างไรก็ตามครับพี่ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามันเป็นความทรงจำแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่งดงาม แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราคงลืมเลือนไปได้ยาก ช่วงระยะเวลาที่พี่ทำงานอยู่ในอนุบาลกาญจนบุรีก็มีทั้งความสุขและก็มีทั้งความเครียดความทุกข์ แล้วก็ความไม่สมหวังอะไรต่างๆนานาเยอะแยะปนไปหมด มาวันนี้ พี่ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว ชีวิตของการเป็นข้าราชการ ประจำ ก็ใกล้สิ้นสุดลงแล้ว30 กันยานี้คงเป็นวันสุดท้ายนะครับที่พี่จะต้องมาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่นี่ ความรู้สึกดีๆที่ผมมีให้ ก็คงยังเป็นความรู้สึกดีๆที่อยู่ในใจผมเสมอ ขอให้พี่วชิราจงได้รับรู้ไว้ด้วยว่าพวกเรา อนุบาลกาญจนบุรีมีความรักความกลมเกลียวมีความสามัคคี วันนี้เราร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อให้พี่โดยตรง ก็ขอให้พี่ได้ซึมซับ สิ่งที่เป็นความตั้งใจของพวกเราเก็บเอาไว้ให้ยาวนานที่สุด สุดท้ายของวันนี้ ผมขอเป็นตัวแทนพวกเราทุกคน ได้อวยพร ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันผมขอเป็นตัวแทนนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พี่วชิราให้ความเคารพนับถือ ตลอดจนคุณงามความดี ที่พี่สร้างมาตลอดชีวิตข้าราชการ จงส่งผลทำให้พี่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้ มีความสุข หลังเกษียณ ขอให้ พี่พบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับ จากนี้ไปก็ขอให้เจอแต่คนดีๆแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆนะครับในทุกๆวัน เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้พี่มีความสุขกับการ ดูแลครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะหลานสาวของพี่ซึ่งเป็นที่รักของพี่นะครับก็ขอให้เขาเจริญเติบโตภายใต้การควบคุมดูแลของพี่ให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมก็คง ยุตินะครับเรื่องของการ พูดคุยวันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอให้พี่โชคดีครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการนะครับของพี่วชิรานะครับ ตัวผมเองก็ เพิ่งจะตระหนักถึงคำว่าเส้นชัยนะครับหลายปีแล้วที่ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเห็นผู้เกษียณอายุราชการก็เส้นชัยในที่นี้ก็หมายถึงการที่พี่วะนะครับ ได้เดินทางมาถึงอายุ 60 ปีนะครับก็หวังให้พี่วะเนี่ย มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ได้พักผ่อนนะครับ อยู่กับบ้านนะครับ แล้วก็อยู่กับคนที่รักนะครับทำงานที่ชอบนะครับ ขอให้พี่วะมีความสุขหลังเกษียณมากๆครับขอบคุณครับ
เป็นเวลา เกือบ2 ปีแล้วนะครับที่ได้รู้จักกับพี่วชิรา พี่วชิราเป็นคนที่ มีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นพี่ที่น่ารักนะครับเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับโรงเรียนอนุบาลกาญ นะครับในโอกาสที่พี่วชิราจะเกษียณผมก็ขออวยพรให้พี่วชิรามีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็อย่าลืมพวกเรานะครับอนุบาลกาญจนบุรี คิดถึงพี่วชิราทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมว่าที่ร้อยตรีวรินทร์ สุนทรคำรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี ในนามของหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการนี้ ขอขอบคุณในความทุ่มเทและการเสียสละของท่านตลอดระยะเวลาที่ทำงานที่ผ่านมา ขออวยพรให้ท่านและครอบครัวพบเจอแต่ความสุขความเจริญ และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีมีความเสียสละ เป็นที่ปรึกษาและคอยให้คำแนะนำแก่พวกเรามาโดยตลอด การเกษียณอายุราชการของท่านคือรางวัลแห่งความสำเร็จที่คู่ควรและขอ ให้ชีวิตหลังจากนี้เต็มไปด้วยความสุขความสงบและรอยยิ้มในทุกๆวัน แม้ท่านจะจากไปแต่ความรักความผูกพัน และเกียรติภูมิที่คุณงามความดีที่ท่านสร้างไว้ จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้เรายึดสืบไป ขอให้ท่าน มีความสุขกับ การเกษียณอายุที่คุ้มค่า การเกษียณอายุ คือการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิต ขอให้ท่านได้ใช้ช่วงเวลาอันมีค่านี้กับการพักผ่อน เติมเต็มสิ่งที่รักและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไป ขอบคุณครับ
ครูวชิราปลูกต้นกล้า ปฐมวัยด้วยหัวใจ ส่งศิษย์น้อยเติบใหญ่ งดงามในเส้นทางการเรียนรู้ จากนี้ขออวยพรให้พี่วชิรามีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบแต่ความสุขความเบิกบานในทุกๆวัน และมีชีวิตที่มีความสุข หลังเกษียณตลอดไปค่ะ
ชัยกิจก่อเกือ ศิษยาปฐมวัย คุณครูวชิรามิ่งล้วน เอกากสินาง คุณครูเราแห่ จิตยิ่ง วันทาทวน หมู่ยาว มุทิตา ปัทมานุสรณ์ขจรรัต จรัสลา คุณครูวชิรา คุณากิจ พิสิทธิ์สมัย ลุด้วยการสารเสริมสิทธิ์ ลิขิตชัย วางพายใหญ่ หรือไทยคง ดำรงมณี ด้วยคุณครู ผู้อุทิศ จิตแห่งชน บันดาลดล กะมลแกล้วแผ้ววิธี ปฐมวัย ไฟดารุณ นันสุนทรี สร้างสิทธินี้ทวีจริยาสารพัน การกสินามุทิตา คราสำริด เฉิดชานพิพัฒน์กิจ วิทยาสาร วันทนาคารวะศาสตร์ปราดอนันต์ จารึกมั่น คู่สถาน อนุบาลกาญจนบุรี
บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิ ถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน